มาเรามาต่อกันดีกว่านะคะกับในซีรีส์ที่ชื่อเรื่องว่าลืมเลือนเวลานะคะ อี พี สิบเก้าถึงยี่สิบ ค่ะ ทางด้านพระเอกนะคะเขาก็ไปคุยกับฮ่องเต้ว่าให้ช่วยตระกูลลูกของนางเอกด้วยเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันระหว่างความแค้นของลู่ซินหลันกับนางเอกที่เป็นพี่น้องกันก็ได้ โดยที่พ่อของนางเอกอ่ะไม่ได้มีความผิดจริงๆแต่ว่าฮ่องเต้ก็แค่รับฟังไปอย่างนั้นโดยที่ไม่ทำอะไร เพราะว่าใจจริงแล้วเขามีแผนการลับหลังอยู่ซึ่งแผนการของฮ่องเต้ก็คือการฮุบกิจการของสกุลลู่เข้ามาเป็นของราชวงศ์ แล้วเขาจะยอมปล่อยตัวพ่อของนางเอก แต่พระเอกก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้วมันเหมือนกับการซ้ำเติมนางเอกเลย ส่วนนางเอกก็รู้ตัวดีว่าฮ่องเต้อยากได้กิจการการเดินเรือของเธอมานานแล้ว และนี่มันก็เป็นโอกาสของเขาดังนั้นแล้วไม่ว่าจะทางไหนนางเอกคงหนีไม่พ้นแน่ๆแต่ว่าพระเอกก็ยังคงพยายามช่วยนางเอกโดยการไปขอร้องอ๋องชิ่งให้เขามาเป็นพยานให้นางเอกหน่อย แต่ว่าอ๋องชิ่งเขาก็รู้แผนการของฮ่องเต้ดีเขาจึงได้ปฏิเสธพระเอกไป ตอนนี้ไม่ว่าพระเอกจะเดินทางไปทางไหนก็ไม่มีใครยอมช่วยเหลือเขาเลย ส่วนอ๋องชิ่งก็รู้ดีว่าตอนนี้คงได้ต้องรอว่าตกลงแล้วอ่ะนางเอกจะเลือกใครระหว่างเขากับฮ่องเต้ ต่อมานางเอกก็ได้จัดการสถานการณ์ตรงหน้าไปก่อนเพราะว่ามันมีข่าวของสกุลลู่ออกไป บรรดาลูกน้องของเธอจึงได้ทยอยกันลาออกเพราะคิดว่าสกุลลู่อาจถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็ได้ และพระเอกก็ได้มาหานางเอกนางเอกรู้ดีว่าเขาอ่ะวิ่งเต้นเรื่องของนางเอกทั้งวัน ไม่ว่าจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้หรือว่าไปขอร้องอ๋องชิ่งให้มาเป็นพยานให้กับเธอ ก็เพราะว่าพระเอกรู้ว่านางเอกอะสร้างสกุลลู่มากับมือแล้วตอนนี้จะยอมเสียมันไปง่ายๆได้ยังไง ตอนนี้พระเอกจึงเพิ่งมารู้สึกว่าการมีอำนาจมันคงเป็นเกราะป้องกันได้อย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เขาไม่มีมันเลยเขาจึงอยากจะมีมันเพื่อมาปกป้องนางเอกบ้าง วันต่อมานางเอกก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใครเพราะในวันนี้เธอได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้พร้อมทั้งมอบตามัจฉาคู่ให้กับฮ่องเต้เพื่อเป็นการบอกว่ากิจการสกุลลู่จะอยู่ในเงื้อมมือของฮ่องเต้ แต่เธอก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคือเธอขอเป็นคนดูแลสำนักเดินเรือของสกุลลู่ต่อไปได้ไหม ฮ่องเต้ก็รับปากเพราะว่าใจจริงแล้วอ่ะเขาก็มีแผนการอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาได้ขอให้นางเอกเลิกยุ่งกับองค์ชายเก้าลูกของเขาซะ เพราะก่อนหน้านี้พระเอกเคยมาสารภาพกับฮ่องเต้ว่าเขาชอบนางเอกแล้วก็อยากจะแต่งงานกับเธอ ฮ่องเต้จึงรู้สึกว่านางเอกอ่ะไม่คู่ควรกับลูกชายของเขา เขาจึงขอกีดกันพวกเขาทั้งสองคนตอนนี้ดีกว่า โดยให้นางเอกไปจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง ลูกชายของเขาจะได้ตัดใจได้โดยไม่รู้ตัวว่าแผนการนี้มันคือแผนการของเขา เมื่อนางเอกได้เดินออกมาเธอก็ได้จะนึกถึงคำพูดของฮ่องเต้ว่าเธอไม่คู่ควรกับพระเอก ตลอดเวลาที่พวกเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมันช่างเป็นเวลาที่สวยงามมาก แต่สรุปแล้วที่เธอกลับมาในชาตินี้เธอก็ไม่สามารถมีความรักดีๆได้เลยใช่ไหม แล้วเธอก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่มาเตือนเธอว่าเธอจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปครองคู่กับคนรักเธอมันช่างไร้เดียงสา เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะเธอก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากอ๋องชิงได้เลย แต่นางเอกก็ไม่ยอมแพ้เธอจะต้องคิดหาวิธีได้แน่ๆ เพราะเธอจะขอท้าทายต่อโชคชะตาที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้ ต่อมาเมื่อพ่อของนางเอกได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกแล้วพ่อของเธอจึงได้เดินทางกลับเมืองซูบ้านเกิด ส่วนนางเอกจะขออยู่ที่นี่เพื่อทำแผนการต่อไป ทางด้านอ๋องชิ่งเขาก็เพิ่งรู้ข่าวว่านางเอกอ่ะไม่ยอมมาแต่งงานกับเขาแต่นางเอกกลับไปเลือกฝั่งฮ่องเต้โดยยอมสละกิจการของสกุลลู่ นางเอกช่างเป็นคนเด็ดเดี่ยวจริงๆในเมื่อเธอไม่ยอมแต่งงานกับเขาง่ายๆเขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไปเด็ดขาด เขาจึงได้ส่งคนไปจับตาพ่อของนางเอกไว้เผื่อมีการเคลื่อนไหวอะไรเขาจะได้ดำเนินการทัน ซึ่งนางเอกก็ได้รู้มาจากตงชิงว่าอ๋องชิงได้ส่งคนไปตามพ่อของเธอ ส่วนพระเอกก็ได้ข่าวของนางเอกแล้วว่านางเอกได้มอบกิจการการเดินเรือให้กับฮ่องเต้พ่อของเขา เขาก็รู้สึกน้อยใจที่เขาแทบจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนางเอกได้เลย หลังจากนั้นหลิงซีก็ได้มาขอพบพระเอกเพราะว่าหลิงซีจะจัดแจงให้นางเอกกับพระเอกได้พบกันก็นางรู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนมีใจให้กันแต่ก็ไม่ยอมที่จะพูดมันออกมา นางเลยพยายามนัดแนะพระเอกกับนางเอกให้ได้เจอกัน และกลางคืนนั้นพระเอกจึงได้ทำของขวัญสุดพิเศษให้กับนางเอกไว้เป็นของแทนใจด้วย ส่วนนางเอกก็คิดว่าดีเหมือนกันขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่เธอจะได้พบกับเขาแล้ว รุ่งเช้า เมื่อพวกเขาได้มาเจอกันพระเอกก็ตะลึงในความงามของนางเอกเพราะว่านางเอกจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจนพระเอกจะต้องทัก แล้วเขาก็ได้มอบของขวัญให้กับนางเอก หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเล่นกันในตลาดทำตัวเหมือนคู่รักที่มาเดินเล่นกัน จนเมื่อเขาได้มีโอกาสลองทำขนมด้วยกัน พวกเขาทั้งสองคนต่างใกล้ชิดกันจนชาวบ้านคนหนึ่งมาทักว่า ทำไมนางเอกไม่เช็ดเหงื่อให้กับสามีบ้างเลย สามีเหงื่อหยดใส่ขนมแล้วแต่ว่าพระเอกก็ไม่แก้ตัวด้วยนะว่าพวกเขาสองคนอ่ะไม่ใช่สามีภรรยากันสักหน่อย เขาปล่อยให้ชาวบ้านคนนั้นได้เข้าใจผิดไปส่วนเขาก็ได้ขอป้อนขนมให้กับนางเอกกิน หากเธอชอบเขาจะทำให้เธอกินทุกวันซึ่งนางเอกก็รู้ดีว่ามันคงมีเพียงแค่วันนี้เท่านั้นแหละ จากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งเล่นตุ๊กตาด้วยกัน นางเอกจึงได้เล่านิทานให้พระเอกฟังซึ่งมันก็คือเรื่องราวของตัวเธอเองนั่นแหละ เรื่องที่เธอกลับมาและหวังว่าจะได้พบรักกับคนที่จริงใจแต่สุดท้ายเพราะโชคชะตาเธอจึงไม่สามารถที่จะสมหวังในความรักได้ ส่วนพระเอกก็ได้ฟังอย่างเพลิดเพลินโดยที่ไม่รู้ว่านางเอกได้บอกเล่าเรื่องราวไปไหนๆให้พระเอกฟังอยู่ เขายังพูดอยู่เลยว่าเขาก็มีนิทานเรื่องรักแรกพบจะเล่าให้นางเอกฟังเหมือนกันแต่ว่าจะเล่าให้ฟังวันหลังนะซึ่งนางเอกก็รู้ตัวดีว่าคงไม่มีวันนั้นแล้ว และนางเอกก็ได้เตรียมจุดพลุให้เขาเพราะว่าในอดีตพระเอกก็เคยจุดพลุให้นางเหมือนกันในเมื่อพวกเขาทั้งสองคนจะจากกันแล้วเธอก็ขอทำเพื่อเขาอีกสักครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อพระเอกได้มาส่งนางเอกถึงบ้าน ทั้งสองคนที่มีความรู้สึกต่างกันคือพระเอกรู้สึกรักจนล้นใจ เขาอยากมาเจอนางเอกทุกวันจนเขาจูบหน้าผากนางเอกเพื่อบอกลา ส่วนนางเอกก็รู้ดีว่าวันนี้มันคือวันสุดท้ายแล้วเธอก็พูดไม่ออกเหมือนกันว่าเธอควรจะบอกลาเขายังไงดี และนางเอกก็ได้แต่เจ็บช้ำเพราะของขวัญที่พระเอกให้มามันก็คือโคมกระต่ายที่เขาทำเองกับมือ หลังจากนั้นแล้วนางเอกก็ต้องตัดใจ เพราะเธอได้ไปหาอ๋องชิ่งแล้วก็บอกเขาว่านี่มันครบสามวันตามกำหนดแล้ว อ๋องชิ่งก็ยังงงอยู่เพราะเขาคิดว่านางเอกอะยอมฮ่องเต้ไปแล้วคงจะไม่มาหาเขาแน่นอน แต่ครั้งนี้นางเอกกลับมาบอกว่าเธอจะแต่งงานกับเขาเข้ามาอยู่ในจวนของเขาและยอมเป็นอนุ โดยมีข้อแม้คือให้อ๋องชิ่งปกป้องทุกคนในสกุลลู่ให้รอดปลอดภัยด้วย เพราะว่านางเอกรู้ดีว่าฮ่องเต้ไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆแน่ๆ ส่วนอ๋องชิ่งก็ส่งคนมาตามจับดูบ้านของเธอ ดังนั้นแล้วในเมื่อเธอไม่มีทางเลือก เธอจึงเลือกเขา และยอมตัดปลายผมของตัวเองเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเธอตั้งใจจะแต่งงานกับเขา โดยผูกเกศาเป็นสามีภรรยากัน ซึ่งนางเอกก็รู้ตัวดีว่าเมื่อเธอเลือกทางเดินนี้แล้ว เธอก็คงเป็นได้แค่ร่างที่ไร้วิญญาณบนโลกนี้จริงๆแล้ว เพราะเธอคงไม่มีวันยกหัวใจให้เขาเด็ดขาด รุ่งเช้า พระเอกก็ได้มาหานางเอกที่บ้าน แต่เขากลับพบว่าบ้านของนางเอกกำลังมีงานมงคล ซึ่งตอนแรกเขาก็ยังไม่รู้ แต่พอเขารู้ว่ามันคืองานมงคลของนางเอกกับอ๋องชิ่งพี่ชายของเขา เขาก็ได้แต่อาละวาด ครั้งนี้เขาโมโหอย่างรุนแรง จนไม่เหลือคราบความเป็นคุณชายที่แสนดีเลย ตงชิงจึงได้ออกมาห้ามเขา ก็ตอนนี้พระเอกไม่เชื่อว่านางเอกอาจจะมีใจให้พี่รองของเขา ส่วนตงชิงก็ได้นำคำพูดของนางเอกมาพูดให้เขาฟัง เพราะนางเอกต้องการที่จะตัดเยื่อใยจากเขาให้ขาด เธอเลยโกหกไปว่าเธอมีใจให้กับอ๋องชิง และเธอไม่เคยคิดเกินเลยกับพระเอกเลยสักครั้ง เพราะว่าพระเอกเป็นแค่เพียงเพื่อนรู้ใจของเธอเท่านั้น พระเอกได้ยินแบบนี้เขาก็ไปไม่เป็นเลย เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นเพียงเพื่อนรู้ใจเท่านั้นหรอ นี่นางเอกปลงตกแล้วใช่ไหม แต่เขาเองยังปลงไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกจะปลงตกได้ยังไง ตอนนี้เธอก็แอบร้องไห้อยู่เหมือนกัน หลิงซีก็รู้ดีว่านางเอกช้ำใจอย่างมากที่ต้องทำแบบนี้ พวกเขาทั้งสองคนรักกันมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ ส่วนพระเอกเขาก็เดินตากฝน นึกย้อนวันเก่าๆ ที่เขาเคยบอกว่าเขาจะรอนางเอกครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางเอกจะรักพี่รองเขาจริงๆ แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นอะไรในใจเธอกันแน่ มันคงไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม หลังจากนั้นอ๋องชิงก็ได้เข้ามาหานางเอก เขาแอบเห็นว่านางเอกอะแอบร้องไห้ เขาจึงได้ขู่ให้เธอไปจัดการน้องชายของเขาให้ดี เพราะว่าการที่เธอเลือกที่จะเดินออกมา มันยังไม่ชัดเจนพอ เขาต้องการให้เธอไปสะบั้นรักกับพระเอกซะ ส่วนนางเอกก็พยายามต่อรองว่าหลังจากแต่งงานเธอขออยู่ในบ้านของเธอได้ไหม ในเมื่อจวนอ๋องชิ่งกับบ้านของเธออยู่ติดกัน ดังนั้นแล้วแค่ทุบกำแพงบ้านของเธอก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง ตอนนี้เธอเพียงต้องการความสงบเท่านั้น ไม่อยากที่จะไปยุ่งกับ Khun Nuchie วด้วย อ๋องชิงก็ได้แต่รับฟังแต่ไม่รับปาก เพราะว่าคนอย่างเขาเจ้าเล่ห์แล้วก็มากแผนการ ตอนนี้เขายังคงเอาน้องชายของนางเอกมาขู่นางเอกอยู่เลย และเขายังคงทั้งรักทั้งแค้นนางเอก เขาจึงบอกให้นางเอกไปจัดการกับพระเอกซะ เพื่อให้พระเอกได้ตัดใจจากเธอให้ได้ ส่วนพระเอกเขาก็คิดไม่ตก เขาเอาแต่เมาเหล้า จนหัวหน้าเซินมาเจอเข้าแล้วก็เจอว่าเขาไข้ขึ้นสูงเพราะว่าเดินตากฝน แล้วเขายังมาดื่มเหล้าหนักอีก เขาจึงส่งคนให้ไปตามนางเอกให้มาดูแลพระเอกซะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็ไม่มา ส่วน Khun Nuchie วนางก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋องชิ่งจะรับนางเอกเข้ามาเป็นอนุ นางจึงเกิดความอิจฉาริษยาเลยได้เข้าไปต่อว่าอ๋องชิ่ง จนอ๋องชิ่งทนไม่ไหว เลยได้ตบหน้าเธอไปฉาดหนึ่ง เพราะว่าอ๋องชิงเขาไม่ชอบให้ใครมาบงการเขา ทุกอย่างเขามีแผนการอยู่ในใจ ก็เพราะว่าตอนนี้เขาก็มาจะไปคุยกับแม่ทัพเซียว ว่าให้แม่ทัพเซียวยอมแบ่งกองกำลังทหารมาให้เขา แล้วเขาจะยกคุณหนูเซียวขึ้นมาเป็นพระชายาของจวนอ๋อง ส่วนบ้านของนางเอกก็ถูกประดับตกแต่งไปด้วยโคมรูปกระต่าย เพราะว่าอ๋องชิงอ่ะได้เห็นโคมรูปกระต่ายในห้องของเธอ เขาจึงคิดว่านางเอกอ่ะชอบโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าของชิ้นนั้นมันคือของแทนใจของพระเอก ตอนนี้นางเอกจึงได้คุยกับตงชิง เพราะว่าตงชิงมาบอกว่าวันนั้นน่ะนางได้นำคำพูดของนางเอกไปบอกพระเอก แล้วก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะเสียใจหนักมาก เพราะว่าคำพูดที่แสนรุนแรงครั้งนั้น และณขณะนั้นหัวหน้าเซินก็ได้เข้ามาหานางเอก เขาได้บอกว่าตอนนี้พระเอกไข้ขึ้นอย่างหนัก แล้วก็ยังไม่ฟื้นเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะเป็นไข้ใจ เขาขอให้นางเอกไปดูแลพระเอกหน่อยได้ไหม นางเอกเลยตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเธอคงต้องเผชิญหน้ากับเขาจริงๆ เธอจึงขอตามไปดูด้วย แต่ก่อนที่เธอจะได้เข้าไปหาพระเอก หัวหน้าเซินก็ได้บอกกับนางเอกว่าพระเอกมีความลำบากใจเหมือนกัน เขาไม่เคยอยากจะเป็นองค์ชายเลยนะ เขาอยากมีอิสระ แล้วก็อยากเป็นแค่คนธรรมดามากกว่า และเมื่อนางเอกเข้ามาหาพระเอก พระเอกก็ฟื้นพอดี เขาดีใจมากที่นางเอกมาหาเขา แต่ว่านางเอกกลับตีตัวออกห่างไม่อยากอยู่ใกล้เขาสักนิด ซึ่งคงต้องไปคอยลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะว่าตอนหน้าคงต้องได้เห็นน้ำตาของพระเอกแน่ๆ เพราะว่ายังไงนางเอกต้องสะบั้นรักกับพระเอกจริงๆ โอ้ยแบบจิตใจของนางเอกทำด้วยอะไร ทำไมเธอต้องทำตามแผนของอ๋องชิงด้วย ส่วนอ๋องชิงก็ชั่วช้ามากนะ เขาเพิ่งจะดันอนุเซียวให้ขึ้นมาเป็นพระชายา แล้วแบบนี้นางเอกกับอนุเซียวอ่ะจะตีกันหรือเปล่า ต้องรอคอยติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย